สวัสดีนักอ่านที่น่ารักทุกคนจ้า วันนี้ในการัญญะหยิบเอาผลงานที่เคยรีวิวไปเมื่อปีที่แล้ว กลับมารีวิวให้ทุกคนได้รู้จักกันอีกครั้ง หากถามว่าทำไมต้องหยิบเอางานที่เคยรีวิวไปแล้วกลับมารีวิวใหม่ด้วย ก็เพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยคุณนักเขียนได้ทำการ rewrite ใหม่ให้กลมกล่อมและก็สนุกมากกว่าเดิม บอกเลยว่าเรื่องนี้เนี่ยนักอ่านสายสืบสวนสอบสวนเนี่ยต้องชื่นชอบอย่างแน่นอน กับนิยาย เรื่องนี้เลยจ้า Twenty XOGO เกมเปลี่ยนชีวิต เรื่องนี้เป็นผลงานจากคุณนักเขียนยุคสมัยที่ผิดเพี้ยน Twenty XOGO เกมเปลี่ยนชีวิต เป็นเรื่องราวของดอม นายตำรวจหนุ่มที่ในอดีตนั้นเขาต้องสูญเสียพ่อของตนเองไปจากการโดนคนร้ายทำร้าย แถมที่สำคัญยังไม่สามารถหาตัวคนกระทำผิดมาลงโทษตามกฎหมายได้ทำให้เขานั้นตั้งใจเล่าเรียนเพื่อที่จะมาเป็นตำรวจ หวังว่าจะใช้หน้าที่การงานของตนเองนั้นมาตามสืบหาตัวคนร้ายมาลงโทษ แต่จนแล้วจนรอดเขาก็ยังไม่ได้ตามสืบเกี่ยวกับคดีของพ่อตนเองสักที ได้แต่ตามจับคดีเล็กๆไปวันๆ จนกระทั่งเขาก็ได้เข้าไปมีส่วนร่วมในการตามสืบคดีคอตกต่อเนื่องที่เกิดขึ้นติดๆกันหลายคดี และในทุกคดีเนี่ยจุดร่วมก็คือเครื่องมือสื่อสารที่มีโลโก้แปลกๆ ดอมนั้นถูกชักชวนให้มาร่วมตามสืบคดีคล้ายๆกันที่เกิดขึ้นในท้องที่อื่น โดยการชักชวนของผู้กองเชน นั่นจึงทำให้พวกเขาเนี่ยรู้ว่าตอนนี้เนี่ยคดีที่เกิดขึ้นเนี่ยมันไม่ใช่คดีธรรมดาธรรมดาเสียแล้ว เพราะว่ามันเป็นคดีที่เกิดขึ้นมาจากการนำพาคนที่กำลังหมดทางไป ไม่มีที่พึ่งพิงและหาทางออกไม่ได้จำนวน ยี่สิบ คน ให้พวกคนเหล่านี้เนี่ยมาเล่นเกมล่าที่ต้องทำภารกิจที่ได้รับมอบหมายให้ทันภายในเวลาที่กำหนด ตำรวจหนุ่มทั้งสองนายนั้นจึงได้ร่วมมือกันตามสืบคดีนี้อย่างเร่งด่วน แต่ทว่าข้อมูลที่มีเนี่ยมันช่างน้อยเสียเหลือเกิน จนกระทั่งมีนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่เนี่ยได้เรียกตัวของพวกเขาทั้งคู่เนี่ยให้ไปพบ และการพบกันในครั้งนี้เนี่ยมันทำให้ดอมและเชนนั้นได้รับรู้การมีอยู่ขององค์กรต่างชาติ องค์กรที่ชื่อว่า Death Spiel องค์กรนี้เนี่ยก่อตั้งมาอย่างยาวนานแล้วในต่างประเทศ และองค์กรเนี่ยก็จะคอยจัดเกม Twenty XOGO นี้สับเปลี่ยนหมุนเวียนไปในประเทศต่างๆในทุกๆปี และในปีนี้ก็ได้มีเอเย่นในไทยเนี่ยได้เป็นคนนำเกมล่านี้เข้ามา ซึ่งข้อมูลเหล่านี้เนี่ยพวกเขาได้รู้มาจากตำรวจสากลที่กำลังตามสืบเรื่องนี้อยู่เช่นเดียวกัน การร่วมมือกันระหว่างทีมตำรวจหนุ่มจากไทยและทีมตำรวจสากล ต่างฝ่ายต่างต้องรีบเร่งให้จบคดีนี้ให้เร็วที่สุด เพื่อที่จะยับยั้งเกมล่าชีวิตในครั้งนี้ให้มันจบสิ้น พร้อมทั้งกับการหาตัวการและต้นตอของเกมสุดโหดนี้ พวกเขาทั้งหมดเนี่ยจะทำมันได้สำเร็จหรือไม่ ท่ามกลางเวลาที่กระชั้นชิดจนทำให้ความน่าเชื่อถือในองค์กรของตนเองนั้นกำลังตกต่ำถึงขีดสุด พวกเขาเนี่ยจะปิดคดีนี้เพื่อเรียกความไว้วางใจต่อประชาชนอีกครั้งได้หรือไม่ทุกคนเนี่ยสามารถเข้ามาติดตามอ่านเรื่องนี้กันต่อได้ที่แอป readAwrite นักอ่านท่านไหนที่เป็นสายอ่านฟรีต้องรีบเข้าไปอ่านเรื่องนี้กันก่อนวันที่ สิบห้า พฤษภาคมนะจ๊ะทุกคน เพราะตั้งแต่วันที่ สิบห้า พฤษภาคมเนี่ยคุณนักเขียนจะติดเรียนแล้วนะจ๊ะ นิยายเรื่องนี้เนี่ยก็ยังคงเป็นเรื่องที่เข้มข้นและดุเดือดมากๆปมต่างๆในเรื่องนี้เนี่ยล้อกับปัญหาสังคมที่เห็นได้ชัดในปัจจุบัน การฉ้อฉลการอิจฉาการฝักใฝ่หาอำนาจและความสำเร็จ เรื่องนี้นะทำให้เห็นมิติของตัวละครได้เป็นอย่างดี การกลับมารีวิวเรื่องนี้ในครั้งนี้ที่เปลี่ยนไปอย่างชัดเจนนั่นก็คือ การเล่าเรื่องที่มีความคมและความกระชับ คุณนักเขียนนะเล่าเรื่องได้ตรงจุดและรวดเร็ว โดยเคลียร์ปมต่างๆได้อย่างหมดจด ตัวละครในแต่ละคดีเป็นตัวละครที่ขับให้เนื้อเรื่องเนี่ยเดินไปอย่างเข้มข้น และก็ทำให้นักอ่านนั้นมีหลากหลายความรู้สึกในการอ่าน บางตัวละครเนี่ยก็น่าสงสาร บางตัวละครเนี่ยก็น่าโมโห เป็นนิยายที่เส้นเรื่องของความสนุกเนี่ยมีอยู่ในทุกๆตอน ใน part ของการตามสืบคดีเนี่ยการัญญารู้สึกว่าคุณนักเขียนน่าจะเพิ่มรายละเอียดลงมามากกว่าครั้งที่แล้ว มันก็เลยทำให้รายละเอียดเล็กๆใน part นี้เนี่ยเหมือนได้รับการเติมเต็มให้เรื่องเนี่ยดูจริงจังและน่าสนใจมากขึ้น แถมยังเพิ่ม part ของความรักแทรกเข้ามาให้เนื้อเรื่องได้พักบ้างในบางจังหวะ มันจึงทำให้รู้สึกว่าเนื้อเรื่องเนี่ยมันไม่ได้หนักจนเกินพอดี จังหวะในการเพิ่มตัวละครที่มีผลกับเส้นเรื่องหลักเนี่ยก็ทำได้อย่างลงตัว แถมยังทิ้งปมต่างๆให้นักอ่านได้รู้สึกสงสัยและอยากที่จะตามต่อมากๆ บอกเลยว่าเรื่องนี้เนี่ยพอได้ผ่านการ rewrite จากคุณนักเขียนแล้ว เนื้อหาในเรื่องเนี่ยเข้มข้นมากกว่าเดิม แถมยังคงคอนเซปต์จิกกัดสังคมได้อย่างแสบๆคันๆ เอาเป็นว่าหากใครที่ไม่อยากพลาดนิยายดีๆ ก็อย่าลืมเข้ามาอ่านเรื่องนี้กันเยอะๆนะจ๊ะ สุดท้ายนี้หากนักอ่านท่านไหนชื่นชอบคลิปรีวิวนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์และกดติดตามการัญญะไว้ด้วยนะ สำหรับวันนี้ สวัสดีจ้า